สวัสดีค่ะนี่จาก เอ็ม จี Elite กรุงเทพสาขานครนายกนะคะสำหรับวันนี้นะคะนี่จะพามาดูเจ้า MG ไฟว์ คันนี้นะคะ หลังจากที่เรามีการโปรโมททางเพจและ Facebook ออกไปนะคะ มีกระแสตอบรับกลับมาค่อนข้างดีเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาเจาะลึกกับรถตัวจริงกันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรเข้าไปบ้าง แล้วต้องการตกแต่งแบบไหนเพิ่มแบบไหนยังไง เรามาดูกันเลยค่ะ มาในส่วนของด้านหน้าด้านแรกนะคะ ฝากระโปรงหน้านะคะของเรามีการติดสติกเกอร์เข้าไปด้วยนะคะ ทั้งสติกเกอร์ตัวแถบและสติกเกอร์ตัวโลโก้ของชุดแต่งนะคะ ตรงนี้เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ แต่ในบางท่านไม่ชอบตัวสติกเกอร์ด้านหน้านะคะ ไม่อยากให้มันดูเป็นสไตล์รถสปอร์ตมากเกินไปนะคะ จะตกแต่งหรือไม่ตกแต่งก็ได้นะคะ แต่ถ้าในส่วนของตัวสติกเกอร์ที่เป็นลายเอ่อเป็นตัวอักษรของตัว ชุดแต่งนะคะ ตรงนี้บอกเลยนะคะว่าลูกค้าสามารถ request เปลี่ยนได้นะคะ เป็นตัวอักษรของโลโก้บริษัท หรือจะเป็นชื่อของลูกค้าหรือเป็นคำคำพูดที่ลูกค้าต้องการเปลี่ยนก็ได้นะคะ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงให้ได้นะคะ แล้วมาในส่วนของตัว ชุดแต่งด้านล่างนะคะ ชุดแต่งด้านล่างตัวนี้นะคะ เราใช้เป็นขอบสีดำนะคะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ ตรงนี้ มาในส่วนของด้านข้างนะคะสำหรับคันนี้เราบอกเลยค่ะ ตัวนี้เป็น signature ของตัวการตกแต่งในครั้งนี้เลย นั่นก็คือเจ้าล้อนะคะ เดิมของตัว MG ไฟว์ นะคะ ตัวรุ่น X นะคะ ล้อจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ แต่ตัวนี้เราเปลี่ยนให้เป็นล้อขอบ ยี่สิบ เลยนะคะ แล้วก็ใช้ยางหน้าแคบเอานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเหมาะสมกับคนที่ใช้ถนนหนทางที่แบบไม่สมบุกสมบันมากนะคะ แต่ถ้า พื้นที่โดยสารของบ้านใครนะคะ ไม่สะดวกกับการใช้ล้อขอบ ยี่สิบ ตรงนี้นะคะ แนะนำเป็นขอบ สิบแปด ก็พอนะคะ แล้วก็ใช้ยางหน้าแคบนะคะ ก็จะทำให้การขับขี่สะดวกและอันตรายน้อยลงนะคะ มาในส่วนของด้านข้างอีกมุมนะคะ กระจกนะคะเดิมนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ของตัวกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ คันนี้เราเพิ่มความสปอร์ตให้กับลูกค้าอีกเช่นเดียวกันนะคะ เราครอบด้วยตัวครอบตกแต่งนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ แต่ยังคงมีช่องนะคะ ในเรื่องของตัวไฟ แอล อี ดี Projector ตรงนี้ให้กับลูกค้าอยู่นะคะสำหรับไฟเลี้ยวกระจกด้านข้างนะคะ แล้วก็มาในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะ ตัวสติกเกอร์ตัว Sporty ตรงนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์ตัวลายของโลโก้ของชุดแต่งเช่นเดียวกัน อย่างที่บอกนะคะว่าลูกค้าสามารถเปลี่ยนแปลงตัวอักษรได้นะคะ บางคนเนี่ยเป็นในรูปแบบของบริษัท หรือเป็นองค์กรต่างๆร้านอาหารต่างๆ หรือจะเป็นชื่อของตัวเองนะคะ อยากได้สไตล์แบบไหนนะคะ เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวสติกเกอร์ตรงนี้ให้กับลูกค้าได้นะคะ โดยที่เราจะมีการออกแบบออกแบบให้ลูกค้าดูก่อนนะคะ แล้วส่งไปให้ลูกค้าดูว่าลูกค้าพอใจกับลายสติกเกอร์ตรงนี้ไหมนะคะ แล้วหลังจากที่ลูกค้าพอใจเราจะถึงทำการติดตั้งให้ตามสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะคะ มาในส่วนของด้านหลังนะคะ ในส่วนของตัวหลังคานะคะคันนี้นะคะ เราเพิ่มความสปอร์ตนะคะ แล้วเพื่อให้มันเข้ากับคู่กับชุดแต่งนะคะ ตรงนี้เราติดเป็นหลังคาแก้วเข้าไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มความสปอร์ตมาอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือตัวครีบฉลามนะคะ ติดเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถคันนี้เข้าไปเลยนะคะ มาในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลังขาดไม่ได้แน่นอนนะคะ ตัวสปอยเลอร์หลังของเราเนี่ยคันนี้นะคะ ติดเป็นแบบทรงเตี้ยนะคะ ตัวสปอยเลอร์หลังเราเลือกที่จะตัด ตกแต่งแบบสีคนละสีกับตัวรถนะคะ เพิ่มความเป็นเพิ่มความเป็น two-tone ให้กับรถตัวรถเรานะคะ แล้วก็ แล้วแต่อีกเช่นเดียวกันนะคะ ว่าลูกค้าจะอยากติดเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถ หรือคนละสีกับตัวรถนะคะ มาในส่วนของชุดแต่งด้านหลังนะคะ ชุดแต่งด้านหลังตรงนี้นะคะ จะเป็นชุดแต่งแบบตัวเต็มนะคะ ซึ่งชุดแต่งของเราจะมีสองแบบนะคะ จะมีแบบที่เป็นตัวเต็ม แล้วก็เป็นแบบที่เป็นแบบ ครอบแค่ด้านข้างของตัวด้านหลังนะคะ ตรงนี้จะเราจะติดติดตั้งเป็นแบบตัวเต็มนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถ แล้วก็ให้มันเข้ากับ อุปกรณ์ตกแต่งชิ้นอื่นๆเพิ่มเข้าไปนะคะ มาในส่วนของด้านในของรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นรุ่น X นะคะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะคะ อย่างที่ทุกคนหลาย ๆ คนทราบกันนะคะ เบาะหนังตัดด้วยสีแดงและแถบขาวนะคะ ตรงนี้เป็นชุดแต่งที่ มาพร้อมกับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ตัว MG ไฟว์ คันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ จะมีพวงมาลัยฟังก์ชันนะคะ และมีระบบสั่งการด้วยเสียงมาให้กับตัวรถแล้วนะคะ ครบเรียบร้อย มีหลังคาสลูปเพิ่มให้นะคะ ตรงนี้ และยังเป็นจุดขายที่ หลาย ๆ คนชอบกันนั่นก็คือในเรื่องของตัวหน้าจอนะคะ เป็นระบบ iSmart นะคะ เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay แล้วก็เชื่อมต่อกับตัว Android Auto ได้ด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ?